สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ วันนี้ 22 วันนี้ครูนัดซ้อม 4 โมงเช้าหรือว่า 10 โมงนะครับ รถเพิ่นกำลังลงของลงหยังนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้บ่ทันได้ซ้อมนะครับ เดี๋ยวต้องรอไปสักครู่ก่อนนะครับ ว่าจะยังไง ถึงพี่มาก่อน มื้อนี้แดดร้อนแต่เช้าอะครับผม รวม หรือเปล่า
รวมค่ะ
นาน ไปไว้ก่อนยังกิน รวมรวมรวมครูเรียกแล้ว ว้ายตื่นเบิด
สามชุดเลย
โอ้โห
เขาลองให้โดนอีกทั้งเขาให้ลงไป
อื้อหือ มีแต่ดาราทั้งสามท่านสี่ท่าน
ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้
อันนี้คลิปแรกของวันครับผม
คลิปแรกของวันตัวนี้
ถ่ายไปพอได้ลงซื่อๆนะพี่น้อง
นัดค่ำๆ เฮาบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะ
บ่ ถ้าแบบ
นัดเดิกนะ
ถ้าช่วงซ้อมจังซี่เฮาก็ถ่ายบ่ได้บาดนี้มันก็ถ่ายยากนะครับพี่น้อง เป็นช่วงเช็คชื่อนะครับ โอ้ย บ่ทันได้ซ้อมอยู่ เอาละ แดดแรงมาก
มีแต่เสียงทีแอนเลย
ผู้ใด
โก้ บ่
ชื่อของที่ได้ถ่าย
ลืมเอาพัดลมมินิมา
อ้าว สุดท้ายเลย
ออ่าง <laughs> อาจูว่าติ สุดท้ายหมู่ บ่ยาก
โอม
ครับ มาครับ
มาครับ ครับ
สวยสวย สวย
โอ้ย คือหาวคักแต่ว่าหันไปทางใด
หันไปทางพุ้น
บ่ นี่เต็มเสียงเลย
นี่ล่ะแบบเรียวๆ เรียวๆ
ครับ
ทางพุ้นนะครับ แผนกเวทีนะครับผม กำลังเริ่มแล้วนะครับ เวทีวงใหญ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กำลังเชื่อมเหล็ก กำลังเป็นนั่งร้านอีก 3-4 ห้องนะครับพี่น้อง เราเปลี่ยนเวทีใหม่ทั้งหมดนะครับ เหล็กใหม่แป้นใหม่นะครับ ปีนี้
ปีนี้ก็บ่มี
เอา
ภาษาแป้ง เดี๋ยวโมโห อิหยังวะ ใส่คอนแทคเลนส์สีแดงตินี่ โอ้ ไข่เบิดคืน ไห้ เลอะเลือนอีกแล้ว ก๊อฟซาร่าไปไสก๊อฟ ไปแล้วติ ผู้ชายครบบ่ ลาเท่าใด สี่ มีแอด มีโกด
เอาเป็นแกนกลาง เอาเป็น
ฟิว
บ่เอาแคนกุด
กีฬา ผู้หญิงกินวิตามิน ผู้ชายกีฬา ไปค่ะ สิแตกก่อน
ฮะ เข้าห้องน้ำ นึกว่าหยัง
จินไปไส จินมาไป ช่วงนี้เวลาเฮามันก็สิติดขัดแหน่จักหน่อย แต่ว่าเฮาก็ซ้อมให้มันเต็มที่เอา เวลาน้อยก็ซ้อมเต็มที่ให้มันได้อย่างละรอบ ต้องซ้อมหลาย คันหมู่เจ้าดีกันอย่างละรอบละรอบ